ข้อคิดหนุนใจ โดยไดแอน นีล แมทธิว ฮิบรูบทที่ 7 ข้อ 25 เพราะเหตุนี้พระองค์จึงทรงสามารถช่วยคนทั้งหลายที่เข้ามาใกล้พระเจ้าโดยทางพระองค์นั้นอย่างเต็มที่ เพราะว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่ทุกเวลาเพื่อทูลขอเผื่อคนเหล่านั้นผู้เขียนบอกว่าท่านสนใจศึกษาและชื่นชอบคำศัพท์ต่างๆ แต่มีบางคำที่ท่านไม่สนใจมันเลย เช่นคำว่าครึ่งครึ่งกลางกลางให้ความรู้สึกเหมือนเวลาเด็กๆมักจะรู้สึกหงุดหงิดเวลาที่ต้องเดินทางไกลแล้วได้ยินคำพูดที่ว่าเกือบจะถึงแล้วแต่ปรากฏว่ายังไม่ถึงสักทีตอนเราโตขึ้นหลายคนคงจะเคยได้ยินประโยคที่ว่าคุณทำเกือบสำเร็จแล้วเวลาเราไปสมัครงานหรือเข้าประกวดอะไรบางอย่างแล้วพลาดสิ่งเหล่านั้นไปตอนที่หลานสาวคนเล็กของท่านเกิดเมื่อปีที่แล้วท่านก็ถักผ้าห่มให้กับเธอเกือบเสร็จบางทีเหตุผลที่แท้จริงที่ท่านไม่ชอบคำนี้อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงที่ท่านกำลังเติบโตท่านรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนครึ่งครึ่งกลางๆอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องสติปัญญาหน้าตาความสามารถหรือทักษะการเข้าสังคมปัจจุบันนี้บางครั้งท่านก็ยังรู้สึกแบบนั้นแต่ท่านขอบพระคุณพระเจ้าที่ในพระเยซูคริสต์และความรักของพระองค์ไม่มีอะไรที่ครึ่งครึ่งกลางกลางเพราะพระองค์ทรงสิ้นพระชนบนไม้กางเขนของพระองค์ได้ทรงจ่ายชดใช้หนี้ความบาปของท่านทั้งหมดแล้วตั้งแต่ท่านรับเอาพระองค์มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดท่านได้รับการยอมรับและได้รับความรักอันไม่มีเงื่อนไขอย่างสมบูรณ์อดีตของท่านได้รับการยกโทษทั้งหมดอนาคตของท่านนั้นมั่นคงและงดงามเมื่อท่านทำตามและวางใจในการทรงนำของพระเยซูชีวิตของท่านก็ได้รับพระพรอย่างบริบูรณ์ทุกวันนี้คำว่าทั้งหมดไม่มีเงื่อนไขและบริบูรณ์เป็นคำศัพท์ที่ท่านมักจะนึกถึงอยู่เสมอ การเดินอยู่ในความเชื่อของท่านบนโลกนี้อาจจะไม่สมบูรณ์ท่านยังคงทำผิดท่านยังคงล้มและก็ทำหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่ถูกต้องแต่สิ่งที่ท่านได้เรียนรู้ในทุกๆวันเมื่อท่านใช้เวลากับพระเยซูมากขึ้นก็คือในสายพระเนตรของพระองค์แล้วท่านไม่เคยมีสถานะแบบครึ่งๆกลางๆเลยเพราะท่านเป็นของพระองค์อย่างสมบูรณ์แบบแล้วและพระองค์ทรงเติมชีวิตของท่านจนเต็มในทุกด้านทุกมิติแล้วด้วย ให้เราลองเขียนดูว่ามีอะไรที่เรารู้สึกว่าตัวเองอยู่จุดที่เป็นครึ่งครึ่งกลางๆบ้าง ข้างๆสิ่งเหล่านั้นในที่เราเขียนหรือคำเขียนของเราหรือประโยคที่แสดงให้เห็นว่าพระเยซูทรงรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับตัวเราและให้เราขีดค่าสิ่งที่เรารู้สึกในตอนแรกนั้นออกไปด้วยพระวจนะที่มาจากพระองค์ ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่